อุ้มแฟนของบิ๊กศรุตเรียกได้ว่า อีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ทั้งหล่อและมากด้วยความสามารถค่ะสำหรับบิ๊กศรุตที่ไม่ว่าบิ๊กจะรับบทบาทไหนเจ้าตัวสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี จนแฟนๆละครอินไปตามๆกัน ที่สำคัญไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนบิ๊กก็ยังคงหล่อเท่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ก็เพราะว่าบิ๊กนั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดี มีสาวเล็กสาวใหญ่ชื่นชมมากมายเลยค่ะ ส่วนเรื่องชีวิตคู่นั้นบอกเลยว่า นับวันก็ยิ่งหวาน โดยบิ๊กนั้นหลังจากแต่งงานกับภรรยาคนสวย อุ้มชนันพัฒน์ทั้งคู่ก็รักและดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แถมคู่นี้เขาเป็นคู่รักสายท่องเที่ยวอีกด้วย เวลาว่างมีเมื่อไหร่ชวนกันแพ็คกระเป๋าเที่ยวตลอด ถ้าใครติดตามคู่นี้อยู่ จะรู้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายปีก่อน อุ้มนั้นเคยโดนบูลลี่หนักเรื่องหุ่นที่อวบอัด จนต่อมาทางบิ๊กนั้นต้องออกมาปกป้องภรรยาว่า ที่อุ้มเขาอวบขึ้น เพราะว่าเขาป่วยเป็นไทรอยด์จากเมื่อก่อนน้ำหนักไม่ถึง หกสิบ แต่ตอนนี้ขึ้นไปเยอะเพราะป่วย แต่ถึงอย่างไรบิ๊กก็มองว่าภรรยาของตัวเองนั้นสวยที่สุดสำหรับตัวเอง ไม่ว่าจะก่อนหน้านี้หรือปัจจุบัน สาเหตุที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่ นั่นเป็นเพราะว่าคุณอุ้มนั้นเป็นคนขี้อายและขาดความมั่นใจ แต่ถึงอย่างไรบิ๊กก็ยังคงยืนยันว่าอุ้มนั้นสวยที่สุดในสายตาของตนเอง ต้องยอมรับนะคะว่าคุณอุ้มนั้นไม่ว่าจะอวบหรือไม่อวบ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยและน่ารักสดใสมาก อารมณ์ดี ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมบิ๊กถึงรักมากขนาดนี้